สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดอยู่ในราศีธนูนะคะหรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิดหรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีธนู ถ้าดูดวงเรื่องความรักนะคะ เน้นความรักเป็นพิเศษส่วนตัวแม่มดน้อยแล้ว แม่มดน้อยจะให้ความสำคัญนะคะกับตำแหน่งลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์เป็นหลัก โดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์เนี่ยแหละ เนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์นะคะ เปรียบเสมือนตัวแทนของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สี่คทา แปดถ้วย Knight of Wands Page of Swords เก้าดาบ ห้าเหรียญ The Star Hangman Stay optimistic about your love life. Very soon. True love. Reconciliation. Obsession. Let's go. สำหรับความรักของชาวธนูในเดือนนี้นะคะ เหมือนจะไปเจอบททดสอบในความสัมพันธ์เข้าอีกแล้วนะคะ จะต้องเน้นในเรื่องของหลักของการเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางเยอะๆนะคะ อย่าพยายามที่จะคิดมากจนเกินไป ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ ที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดของเราให้มากนะคะ รวมถึงปัญหาความเครียดสะสมแล้วก็ภาวะของคำว่าจิตตกด้วยนะคะ เก้าดาบกับห้าเหรียญขึ้นมาพร้อมกันแน่นอนว่าชาวธนูน่ะจะมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะ กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เรื่องของการงานการเงินนะคะ ภาระหนี้สินนะคะ การเลี้ยงดูบุตรบางคนนะทำงานคนเดียว ต้องดูแลคนทั้งครอบครัวนะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าเรามีคนรักเรามีคู่ครอง แต่เขาเองก็ไม่สามารถมาแบ่งเบาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเราได้อย่างเต็มที่นะคะ เหมือนกับภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะมาตกอยู่ที่เรานะ บางคนนะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของคำว่าครอบครัวนะคะ เดือนนี้จะต้องเน้นในเรื่องของหลักของการเปิดใจ แล้วก็ปล่อยวางเยอะๆนะคะ คนรักในช่วงเดือนนี้ ดูแล้วจะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ กังวลใจ ไม่สบายใจ แล้วก็น้อยใจนะคะ ไพ่ Page of Swords นะคะเป็นตัวแทนของบุตรแล้วก็บริวารนะคะ บุตรแล้วก็บริวารในเดือนนี้จะนำมาซึ่งความวิตกกังวลแล้วก็ความเครียดให้กับเรานะคะ บางครั้งอาจจะนำมาซึ่งปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นปัญหาที่เราไม่ได้ก่อ แต่เราเองนะคะจะต้องเป็นฝ่ายไปแก้ปัญหากับพวกเขาเหล่านั้น Hanged Man กับเก้าดาบขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ในเดือนนี้ปัญหาสุขภาพของตัวเราเองนะคะ รวมถึงปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ ก็เป็นอะไรที่ประมาทไม่ได้ Hanged Man เก้าดาบแล้วก็ไพ่แปดถ้วยขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื้อรังในชีวิตคู่มานานนะคะ เดือนนี้น่ะอาจจะมีการแยกๆกันอยู่นะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนกำลังคบหาดูใจนะคะ อยู่กับชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ พบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์ หรือว่ากำลังคุยอยู่นะคะ กับชาวราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม เป็นชาวราศีมีนก็ได้นะคะ ความรักในช่วงเดือนนี้เหมือนกับชาวธนูจะไปเจอบททดสอบในความสัมพันธ์เข้าอีกแล้ว จะต้องเน้นหลักของการเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางเยอะๆ เก้าดาบขึ้นมานะคะ ระมัดระวังภาวะของคำว่าจิตตกนะคะ คิดมากจนเกินไป วิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ ในเดือนนี้ชาวธนูนะคะจะมีความรู้สึกว่านะคะ คนรักเขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ เขามักจะทำให้เรามีความรู้สึกน้อยใจอยู่บ่อยๆนะคะ ไพ่แฮงแมนนะคะ ขึ้นมาแน่นอนว่าชาวธนูบางคนจะมีความรู้สึกน้อยใจนะคะ คนรักต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนรักนะคะ การมีปากเสียงกันนะคะ การประชดประชันกัน รวมถึงการใส่อารมณ์เข้าหากันด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครนะคะที่พบรักทางไกลหรือว่าเป็นรักออนไลน์นะคะ ความรักในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะอ่อนไหวและก็เปราะบางนะคะ จะต้องเน้นในเรื่องของการเปิดใจปล่อยวางเยอะๆ Stay optimistic about your love life นะคะ ก็บอกว่าจงมองความรักนะคะในมุมมองที่ดีๆ แต่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าใครนะคะที่มีประเด็นกับคนรักมาแล้วนะคะ หรือว่าตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่แฮงแมนกับ Obsession ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย บางคนจะมีความรู้สึกว่านะคะ ในความสัมพันธ์นั้น การให้กับการรับนะคะ ดูแล้วไม่ค่อยจะสมดุลกัน เหมือนกับเราเองนะคะ เป็นฝ่ายให้เขามากเหลือเกิน เราเองทุ่มเทเขามากเหลือเกิน แต่สิ่งที่เขาตอบแทนกลับมาให้เรานะคะ เขามักจะทำให้เรามีความรู้สึกเสียใจ แล้วก็น้อยใจอยู่บ่อยๆ ส่วนไพ่แฮงแมนนะคะ บางคนจะมีความรู้สึกว่านะคะ คนรักเขาเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากเรามากจนเกินไปนะคะ บางคนมีความรู้สึกว่า เรานะคะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แต่นอกจากนั้นนะคะไพ่แฮงแมนยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ บางครั้งเราเองน่ะมีความรู้สึกนะคะว่าเรารักเขามากเหลือเกินนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันไม่คืบหน้าแล้วเราเองน่ะไม่รู้นะคะว่าเราจะรออีกนานแค่ไหนนะคะ กว่าความรักครั้งนี้จะสมหวังขึ้นมาดังนั้นน่ะชาวธนูบางคนอาจจะตัดสินใจ ถอดใจกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีไพ่ห้าเหรียญแล้วก็ไพ่แปดถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นการสื่อถึงการเดินออกจากสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์เราอีกต่อไปนะคะ ไพ่เก้าดาบนะคะ เป็นความรักที่ผิดหวังแล้วก็เสียใจในเดือนนี้ชาวธนูบางคนอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ แต่ตามพื้นดวงมันยังมีไพ่นะคะ reconciliation ขึ้นมาเหมือนกับนะคะ คู่กรณีของเราน่ะจะไม่ยอมจบง่ายๆนะ เวลาที่เขามีเราในชีวิตนะคะ เขาก็มักจะทำให้เรามีความรู้สึกเสียใจอยู่บ่อยๆนะคะ แต่บทเวลาที่เราเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ เขาคนนั้นก็เกิดเสียดายเราขึ้นมานะคะ จะกลับมาดึงเรา จะกลับมายื้อเรากลับไปสู่ความสัมพันธ์อีกแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวธนูจริงๆนะคะ ว่าเราจะให้โอกาสตัวเอง หรือว่าเราจะให้โอกาสเขาดีนะคะ ตามพื้นดวงมีไพ่ True Love แล้วก็ Very Soon ขึ้นมานะคะ แต่จักรวาลบอกว่านะคะ ถ้าใครตัดสินใจนะคะ ให้โอกาสตัวของเราเอง เพื่อได้ไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ใช่กว่านะคะ จักรวาลได้เตรียมคนคนนั้นนะคะ ความรักที่เหมาะสม แล้วก็คนที่เหมาะสมไว้รออยู่แล้วนะคะ รักแท้นะคะ คือความรักที่ทุกๆคนปรารถนาที่จะพานพบนะคะ จักรวาลได้เตรียมรักแท้ไว้รอชาวธนูอยู่แล้ว สำหรับคนโสดนะคะ ความรักในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่อยากจะให้เร่งรีบนะคะ อยากจะให้ค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะคะ มีไพ่ True Love ขึ้นมาซึ่งมีความหมายถึงคำว่ารักแท้นะคะ รักแท้คือความรักที่ทุกๆคนปรารถนาที่จะพานพบนะคะ แต่ตามขึ้นมาพร้อมกับ Very Soon นี่แหละ Very Soon นะคะ มีความหมายถึงเร็วๆนี้แหละนะคะ เมื่อไพ่สองใบนี้ขึ้นมาพร้อมกัน คนที่เรารอคอยนะคะ รักแท้ที่เรารอคอย อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะช้ามากหรือเปล่า บางคนนะรอมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่มาสักที ไม่ช้ามากหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็ว ดังที่ใจเราต้องการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสมนะคะ จงจำคำนี้ของแม่มดน้อยเอาไว้นะคะ ว่าจักรวาลจะนำมาซึ่งคนที่ใช่นะคะ ถูกที่ ถูกเวลา แล้วก็ถูกคนนะคะ ซึ่งเวลาของแต่ละคนนั้นนะคะก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตา บางคนเจอเร็ว บางคนก็อาจจะมีความล่าช้า แต่ว่ามาแน่นอนนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะเขาบอกว่าจงมองความรักในมุมมองที่ดีๆนะคะ เมื่อเราเชื่อว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริง ต่อให้เราเคยผ่านประสบการณ์ที่เจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์มามากแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเราเชื่อว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริง จักรวาลนะคะ จะนำพารักแท้มาสู่ชีวิตเราอย่างแน่นอน แต่ในช่วงเดือนนี้นะมีไพ่เก้าดาบนะคะ แฮงแมน แปดถ้วยแล้วก็ห้าเหรียญขึ้นมานี่ละสินะคะ เหมือนกับชาวธนูบางคนน่ะเพิ่งจบในเรื่องของความสัมพันธ์มานะคะ เรายังมีความรู้สึกว่าเราไม่พร้อมนะคะ เรายังมีความรู้สึกว่าเราเสียใจนะคะ ถ้าใครยังมีความรู้สึกว่าเราไม่พร้อมนะคะ ไม่อยากจะให้เร่งรีบในความสัมพันธ์ เพราะถ้าเราไม่พร้อมแล้วเรารีบนะคะ ไปดึงใครเข้ามาในชีวิต เราก็จะดึงดูดความสัมพันธ์แบบเก่าๆนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์แบบเก่าๆ คนรักแบบเก่าๆเข้ามาในชีวิตอีกนะคะ แล้วก็จะจบลงในรูปแบบเก่าๆเช่นกันนะคะ มันก็จะวนลูปอยู่เรื่อยไปนะคะ ดังนั้นจงมีความรักเมื่อเราพร้อมนะคะ แต่อย่ามีความรักเมื่อเรารู้สึกเหงา ในเดือนนี้นะคะ จะโดดเด่นไปทางคนที่อยู่ห่างไกลกันกับเรานะคะ ไพ่แปดด้วย บางคนพบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ เป็นชาวต่างชาติได้ไหม เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะพบรักกับคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เป็นชาวราศีเมถุนนะคะ ราศีตุล ราศีกุมได้นะคะ เป็นชาวราศีมีนได้ แต่คนคนนี้น่ะเหมือนกับเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือว่าเคยผ่านในเรื่องราวของความรักที่เจ็บปวดมาแล้วนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้าใจความรู้สึกของชาวธนูได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาก็จะเข้ามาเยียวยาจิตใจของเราได้นะคะ เขาจะเข้าอกเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของเรานะคะ มีไพ่ Obsession แล้วก็ Reconciliation นะ แต่สำหรับชาวธนูบางคนน่ะเหมือนกับยังมีพลังงานเก่าๆนะคะ ของอดีตคนรักเก่าวนเวียนอยู่ในชีวิตอยู่เลยนะคะ ชาวธนูบางคนน่ะอาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะ ของคนรักที่จากไป แต่จะเริ่มกันใหม่หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ชาวธนูทุกคนนะคะ มีความสุข ขอให้สมหวังในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ